ครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
วายวายวาย
สวัสดี
ชอบตัวไหนครับชอบตัวไหน
ตัวนี้
นี่ นี่ไงล่ะ
ตัว ตัวสีเข็ดซะด้วย
เออ ต้องจุ่มไหม
ฮะ
ต้องจุ่มไหม
เอ
จุ่ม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 กล่องจุ่มกล่องจุ่ม
จุ่ม ต้องจุ่มต้องจุ่ม ต้องจุ่ม
อ่ะ
อ่า
หล่อมาก
เออ หล่อมาก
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 ขอบคุณคร
ชื่อั
บ
好帅帅
ขอบคุณครับเซียเซีย thank you
ชื่อชื่อ ไอ้ไอ้รักนะรักนะ
อ่า
ครับ
ครับ คิดว่ามาทำงานน่าจะเสียเงินแล้วครับ
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้เห็น ไม่รู้เห็นสติชกันหรือยังเมื่อกี้สติชเดินได้
วิ่งได้ด้วย
เขาไขลานครับไขลานแล้วก็วิ่งได้น่ารักมาก
ใช่ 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 หืม คิดอยู่เนี่ยครับว่าจะซื้ออะไรดีบ้างครับ
แล้วก็มีชินจัง
อ่าใช่
น้องชินจังที่เป็นปลาครับ
ที่ปลาสะบัดหางครับ
เหมือน น่ารักมันโถน่าจะชอบ ของเล่นนะ
อ่า
มันโถน่าจะชอบ
ครับ
เอาไปให้มันโถครับ
หืม
เดินได้ครับ
ฮะ
อุ๊ยอุ๊ย
อ่ะ ฮะว่าไงจ๊ะเพื่อน
ฮะ นี่ไป เดี๋ยวเป็นไรกันเกินนี่ไง
อุ๊ย
อ๋อขอโทษครับขอโทษ
นี่ไงเออ โอ้โหไม่ดาราเลย
โถพ่อดารา ครับเป็นไงเป็นไงบ้างครับกินข้าวกันหรือยังครับทุกคน
ครับ
กินแล้ว
ยังเหรอ
อืมนี่นี่กี่โมงแล้วอะ
กินกินด้วยนะกินด้วยนะครับ
บ่ายแล้วป่ะ
บ่ายสองครึ่งป้าตอนนี้
บ่ายสอง
ใช่
บ่าย
นิดๆ
ไหมครับ
สองครึ่ง
หาข้าวทาน
ไม่รู้
ครับ
กันด้วยนะครับ
ที่นี่ของทานเยอะเหมือนกันนะครับ
ข้าวอะไรอร่อยที่สุด
ครับ
มากันไกลไหมครับ
ในโลก ไก่
ไกล โอ้ขอบคุณนะ กินข้าวก่อนกลับนะครับใช่ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับ
อันนี้ชวน
เลี้ยงปะ
โอ้โห
เลี้ยงปะ <laughs> เอาไปก็เลี้ยงเหรอ
ไปก็เลี้ยงเหรองั้นก็ไปดิ
อ่า เปลี่ยนข้าวเป็นขอเลขได้ปะ ใกล้เวลาละ ใกล้เวลาละ ปิดแล้วเหรอ ปิดแล้วอ่า
ถึงแล้ว เอางี้อะคุณลองให้เลขดูเขาจะได้หลบๆกันบ้าง
เขาหลบไม่ทันแล้ว
หลบไม่ทันแล้ว
ใช่แต่เดี๋ยว
อ๋อ
ทันอยู่เหรอ
ก่อนบ่ายสองครึ่ง
ทันอยู่ด้วย
ก่อนบ่ายสองครึ่งเร็ว
อ๋อมันมืดมันมืด
ปิดสี่โมง
อ๋อ
อ่ะ
อ่าอ่าผมลั่นวาจาไว้ตรงนี้แล้วกันว่า
ว่า
ครั้งนี้มีเลขหก
อืม
โอ้โห
ครั้งนี้มีเลขหก
หรอ
เอาอีกเอาอีกหกแล้วอะไรอีก
เออคุณไม่เชื่อใจผมอ่ะ
หกแล้วอะไรอีกหกแล้วอะไรอีก
เสียใจว่ะ
หกแล้วก็เช็ดสิ
เอาอีกพูดอีกพูดอีกแล้วหกแล้วหกแล้วอะไรอีก
ฮะ ไม่รู้
หกแล้วก็เช็ดค่ะ
อะไรนะ
หกแล้วก็เช็ด
หกแล้วก็เช็ดหกแล้วก็เช็ดขอบคุณครับ
เก่งครับ
ครับ
ครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้
อืม
ครับแต่ผมผมไม่ซื้อผมไม่ซื้อผมไม่ซื้อ
เอา
อ้าว
ฮะมันไม่รู้ว่า <laughs> มันมันไม่น่าไม่ดวงมันไม่มาทางนี้ไง
เดี๋ยวก็มาเส้นทางเศรษฐีอยู่ตรงหน้าเพื่อน
ดวงไม่มาทางนี้ไง
ผมสังเกตนะเวลาคุณให้เลขอ่ะ
สุดๆครับ ไม่ตรงไง
เขาต้องหลบผมก็เลยบอกว่าให้คุณพยายามพูดเลขออกมาเยอะขึ้น
อ๋อเขาจะได้ตัดช้อยแล้ว
อ้าว
ตัด
อ่
ก็เหลือน้
ช้อยได้เยอะ
า
อยลง
ขึ้นเออ
เหลือน้อยลงแล้วทีนี้ก็จะได้ซื้อให้ถูก
ใช่
เออเก่งอ่ะเก่งอ่ะ
ใช่ คือเราอยากเห็นทุกคนเป็นเศรษฐี
เออ
อ่า
ว่าไปนะพูดออกมาแล้วมันไม่มีเลยมันจะเศร้านะเพื่อน
ว่าบาป มันก็เศร้ามันก็เศร้าจริงเก้าสิบใบไม่ถูกมันก็มีมาแล้วไงมันก็เศร้าอยู่มันก็เศร้าอยู่
ไม่เป็นไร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 
ครับแต่ก็ สบายสบายหมายถึงว่าก็
ครับ อันนี้ ไฟยูนิเวอร์โอ้ยโอ้โห
โอ๊ย เออใช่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 
Flying Dinosaur
I love มาก Flying Dinosaur คือเขาเรียกว่าอะไรครับ ประโยคที่บอกว่าเดินเดินอยู่แล้ววูบเนี่ย <laughs> มีอยู่จริงที่ Flying Dinosaur นะครับ
อืม
คือมันจะมีช็อตที่ถ้าใครเคยเล่นมันจะมีช็อตที่เหมือนลงอุโมงค์เนาะลงอุโมงค์แล้วมันมันวูบไปเลยมันมืดมากอะไรเงี้ยครับ ใช่ช็อตนั้นคือช็อตที่
เหรอ
มันวาร์ปแล้วคุณรู้สึกไง
ผมรู้สึกแย่ตั้งแต่ตอนที่ขึ้นไปแล้วมันก็จากเรานั่งอยู่อย่างเงี้ยครับมันก็แอะให้
เราเราจะนั่งอยู่ท่านี้ทุกคน
อ่า
ใช่นั่นแหละ
จริงๆแล้วก็หน้าเราจะ
จุ่มพื้น
จุ่มพื้นใช่ครับ
ใช่ครับตอนเชื่อไหมล่ะว่ากรีดไม่ออกตอนนั้นอะตอนเล่นอะปกติเราเล่นเครื่องเล่นที่มันมีความหวาดเสียวเราจะกรีดออกมาอ้ายแต่เล่นไฟไดโนเสาร์เฟิร์สมีจุดที่กรีดไม่ออกจะพยายาม
มันหายไปหมดแล้ว
มันหายไปหมดเลยครับ
มันหายไปหมดแล้วแล้วคุณเชื่อไหมเด็กนั่งที่นั่งข้างๆผมว่าเด็กตัวเล็กๆอย่างเงี้ย
เออเออ
สบายมากเลยลงมา <laughs> ดีใจเออ
ครับ
ครับก็สนุกดีครับได้ไปมาริโอ
อืมใช่ครับ
ครับได้ไปไหนอีกนะแต่ว่ามันร้อนมากทุกคนเพราะว่าวันวันที่ไปประมาณสาม
ไม่ ใช่
สามสิบสี่องศาครับ
ใช่ครับ
ใช่ก็เที่ยวเท่าที่
จะไหว
สังขารเราไหว
ใช่ครับ
ครับผมก็ <laughs> เดินเดินได้แป๊บเดียวก็
ใช่จริงๆตอนแรกเที่ยงวันจะกลับแล้วครับเพราะว่าร้อนมากแต่พอออกมาเห็นเขาปาลูกบอลเล่นเกมกันอะยืนมองอยู่ตรงนั้นประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อที่เฟิร์สไปครั้งเดียวเราได้เลยทุกคนเชื่อป่ะ
เฮ้ยพูดไปเพื่อน
อุ้ย
เก่งจริง
เก่งอ่ะ
เก่งจริง แล้วเก่งจริงแล้วก่อนหน้าก่อนหน้าเฟิร์สผมจำได้มีคิวคิวคนหนึ่งแล้วเขาปาเก่งมากเขาเป็นเหมือนคนคนญี่ปุ่นมั้งครับ
อ่า โอ้ใช่ครับ ครับ
แล้วก็เขาปาเขาปาโดนบ่อยมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเฟิร์ส่ก็ไปแล้วก็ชมเขาอยู่ว่าเอ้ย
ใช
you good นะ you good นะ
เก่งมากเก่งมากใช่
ใช่แล้วก็พอถึงตาเฟิร์สเฟิร์สลูกแรกคว่ำหมด
อืม
หันไปหาเขา
อืมไงล่ะ ใช่คือคือคนคนพี่คนนั้นเขามากับแฟนครับแล้วทีนี้เนี่ย
ครับ
อ๋อ
เขาก็ ฮะ
เออ แล้วเราล่ะ แล้วเราล่ะ
ไม่สิพอยคือพี่คนนั้นเขามากับแฟน
เออ แล้วเราแล้วเราล่ะ แล้วเราล่ะ แล้วเราล่ะ
เรา พอยมันคือพี่คนนั้นเขามากับแฟนแล้วเขาปาให้แฟน
เอ
ใช่
อ แล้วเราล่ะ
เออ
แล้วเราล่ะ แล้วเราล่ะ
ฮะ
ได้นะครับ
แล้วเราล่ะ
วันนี้กินอะไรดีอะ
ปาให้ไอ้หมูไอ้หมู
เออปาให้หมูปาให้หมู
ไอ้หมู อยากเจอหมูไหม
ใช่
อยาก
อุ้ยใครไปหาหมูบ้าง
เมื่อไหร่
ไปหาหมูปะ
ไปหาใช่ไหม
พรุ่งนี้เหรอ
เขา
วันไหน
พูดได้ไหมว่ามาไหมเหรอ
วันไหน
ไม่ใช่งานหนังสือเขาไม่บอกเหรอ
ไม่ ไม่ได้บอก ไม่ได้บอก
ฮะยังไม่บอกเหรอยังไม่บอกว่ามูจะมาเหรอ
ไม่บอกไม่บอก
อ่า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 เราเจอกันเราเจอกันพรุ่งนี้กับมะรืนนะครับทุกคน
เออโอเคครับโอเคครับ
โอเค
มุพูดได้ไหมเหรอครับจริงๆ น้องยังเด็ก
น้องยังเด็กอยู่เนี่ยเป็นไงล่ะ
ไงคำตอบเหมือนทุก
ไงล่ะ
ตอบเหมือนกันทุกคนปะยังเด็กอยู่เดี๋ยวเราก็ต้องเรียนพูดก่อน
คนป่ะ ใช่แต่ว่าต้องดูว่าน้องเวลาพูดออกมาน้องเขาจะพูดเป็นภาษาเมี้ยวหรือเป็นภาษาคน
ครับ
ใช่ต้องรอให้น้องเติบโต อืม
อันนี้หลอกถาม
อันนี้หลอกถามใช่ไหมเดี๋ยวนี้เราเติบโตแล้วเราแข็งแกร่งเรารู้ทันนะฮะเมี้ยวยังไงเพื่อนเมี้ยวยังไง
ฮะ
เมี้ยวยังไง
<laughs> ผมรู้ทัน
ครับ หืม แกล้งไม่รู้
ยังโอ้ย
ใช่ปิดตาข้างหนึ่ง
มีอะไรอีกไหม จ๋า ฮะ
ฝากขายไว้หน่อยครับฝากขายไว้
อืม เท่แล้วผมเท่แล้ว
เทเมียวได้พี่
เออ อย่างนั้นดิ
อืม
เออ
อ่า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 
นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ
อ่าอ่า
ก็กินข้าวด้วยนะครับทุกคนขอบคุณมากๆครับวันนี้ที่มาหากัน
ครับ ครับขอบคุณนะครับ
แล้วมีเรื่องเล่าอะไรอีกไหม
หืม
มีอะไรเล่าอีกไหม
เยอะเลยแหละคุณอยากฟังเรื่องไหนอ่ะ
อุ้ย
<laughs> เล่าหน่อย เล่าทุกเรื่องเลย
อ่าเรื่องไหนอ่ะมันเยอะมากเลย
เออ
เอ่อ
เออ
อุ้ยคือทุกคนคือเราไปกันนานมากจริงๆประมาณเกือบเดือนใช่ไหมแล้วก็
ใช่ครับ
จริง
แต่ละที่แบบจริงๆอยากอยากมาเล่ามากๆนะว่าแต่ละที่เราเป็นเป็นอะไรยังไงเจออะไรบ้างอะไรเงี้ยครับใช่เดี๋ยวไว้ไว้มีเวลามากกว่านี้อาจจะวันวันวันงานหนังสืออะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังกันว่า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 มันเป็นอะไรยังไงนะครับ
ใช่ อ่าใช่เดี๋ยวเรามานั่งคุยกัน ครับ
ใช่ก็
หืม
หึ
มีอะไรจะเล่าไหมเหรอ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวคุยกันนะครับทุกคน พรุ่งนี้มะรืนเราเจอกันอีกสองวันเลยใช่ไหมครับ มีใครไปงานพรุ่งนี้ไหมครับ
ไป
แล้วมีใครไปวันถัดไปไหมครับ
ไม่
โอเค
ไม่ได้
เจอกันนะครับ
ขอบคุณนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะอุ๊ย
ใช่ครับ
นี่ถุงเบอร์เริ่มเลยนี่นี่นี่ถุงสอง
หุย พี่คนนี้เป็นเศรษฐีนีซื้อถุงเบอร์เริ่มเลย
นี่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 ก็มีนี่นี่อุ๊ย นู่นนู่นเต็มไปหมดอ๋อมีทุกคน
ครับ อ๋อมีทุกคนครับมีทุกคน
มีทุกคนค่ะ
มีทุกคนขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ วันนี้ที่มาเจอกันนะครับ
ขอบคุณครับ ครับหาอะไรทานด้วยนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปกันทีหนึ่งนะถ่ายรูปกัน
ครับ บ๊ายบายครับ เอาถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปได้ไหม
ถ่ายได้ค่ะ ถ่ายเถอะ หล่อมาก หล่อมาก โอ้ย ชีส เอาเอาอะไรวะ ทำท่าไม่ทัน เย้ เก่งมาก หล่อมาก โอ้ยเท้าฉัน น่ารักอ่ะ อุ้ยน่ารักอ่ะ น่ารัก
นิ่งๆขอใครขอให้ใคร
ทำไมทุกคนยืนอย่ายืน
ขอวิ่งยังไงขอวิ่งยังไง
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์ส